มันเข้ามันเข้าเรียนกันยาวยาวยาว
โอ้
สี่ห้างวดหกงวดแต่คันออกไปอาลาที่แหละ
ปีนเข้าไว้นำเนาะค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งหกห้าเก้าห้าหกเนาะ
คือถ้าเกิดเข้าติดกันนี่คือเข้ายาวเลยใช่ไหมพ่อ
ยาวเลย
แต่ถ้าหลุดคือหลุดยาวเลย
คือสี่ห้างวดละยังหน่อย
โอ้
มันถือคันเขามันสามตัวเลยเด้
อ่า
อืม
เป็นสูตรคำนวณ
แม่น
ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหน
บ่
นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะพ่อเนาะ
แม่น
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของหมอดูตาทิพย์กันนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับความฝันของพ่อหมอแล้วก็เลขดวงที่มาแรงจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับหมอดูนะครับ
งวดที่แล้วบ่ได้มาเจอกันเด้พ่อ
เดี๋ยวก็บ่ถือ
ว่าจังซั่น
ไปคือสิเสด็จไปละ
โอ้เสด็จ
สามหกกับสี่เอิ้นหยังล่ะห้าห้า
อืม
อยากถือท่านบ่ถือถือว่าอันบ่ถือ
อืม ครับ
ลูกดวงเพิ่นมาเบิ่งดวงดวงเพิ่นมาบ่งวดว่างั้น
ก็มีแต่คนดวงบ่ค่อยดี
แต่งแก้บ่ปู่บัดนี้
แม่น
แต่งแก้แบบใดค่ะ
สงราหูนี่ล่ะ
อืมแต่งวันใดค่ะปู่ของปู่
วันเสาร์มื้ออื่นนี่ล่ะ
ทุกวันเสาร์ตีสามคือเก่า
ทุกวันเสาร์ แม่น
พาดมื้อนั้นเราไปตีสามเนาะ
อืม
ไปอยู่วัดเนาะพ่อหมอเป็นผู้พาไป
มื้อนี้ใส่เลข คำนวณ
อ่า
โอ้มื้อนี้มาใหม่เลยบ่ปู่
แม่นเลขฝันบ่เกี่ยวเอาคำนวณ
เอาคำนวณ
มาแปลกแหวกแนวเลยค่ะ
โอ้รอบนี้คำนวณเลย
อืม
นะครับ
บ่รู้ว่าปู่มีสูตรคำนวณเลยนี่
มันมีเบิดแล้วหมอแม่
โอ้ยกะสันเอาแต่โดนเนาะโอปอเนาะ
อืม อืม
บ่ฝันเอาคำนวณแม่นกว่าเนาะปู่
คำนวณนะครับ
แม่นคำนวณแล้วได้ห้าห้า
ฮะ
งวดใดค่ะ
งวดนี้บอกว่า
เมื่อกี้นี่
งวดเมื่อกี้
เออมันออกสี่สี่ซะ
โอ
โอ้หาง้เดียวขึ้นลง
งวดก่อน
แต้มเดียวทั้งหมดเลขฝันสามหก
เลขฝันสามหก
ออกสี่หก
เอาก็ขึ้นแต้มหนึ่งอือขึ้นลง
โอ้ย
โอ้ยหัวเสียเลยนะครับเนาะ
เอา
ก็บ่เสียแล้วซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะบัดนี้งวดนี้จะคำนวณ
อืม
คำนวณได้สี่หกอ่อนสี่เจ็ด
งวดนี้ใช่ไหมพ่อ
แม่น
สี่เจ็ด
หางเดียวเดี๋ยวว่าปู่ พ่อ
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดป้าโท ไปมาบ่หันในหนึ่งหาสี่มานี่เลยหนึ่งสี่เจ็ด ลักหนึ่งสิมาบ่ฮึ
หืม
ลักหนึ่งนี่มาเนาะค่ะ
เอ่อเลขฝันกะบ่หาเก้ากะ หนึ่งเก้า
ห้าเก้าหนึ่งเก้า
แม่น
ฝันว่ายังไงพ่อ
จักหน่อยได้พอคันว่าเด็กฝันก็ได้
อืม อยากฟังเลยพ่อ
อืม
ฝันว่าได้เป็นนำหาลูกชาย
<laughs> อืม
ลูกชายหายสาบสูญไปตั้งแต่สมัย เอ่อ เทียบ
นานแล้วใช่ไหมครับนานสมัยนานๆแล้วนะพ่อเนาะ
สุบัติ หลายปีแล้วตัว
ครับผม
เนี่ยหายสาบสูญ
ครับ
โอ้ยท่าน พอเห็นบักไก่อยู่โรงเรียนเด้อพ่อเขาเว้า เอามันก็ยังอยู่หันก็โอ้ยไปกินข้าวน้ำเด็กน้อยนักเรียนว่าซั่น ก็เลยเข้าไปโรงเรียนไปเอิ้นไก่ไก่ ซื้อเหรียญซื้อว่าไก่
อืม
มาหาพ่อมาไม่หรอกพ่อมาหับสิเมียบ้านลูกหลาว่าซั่น เล่นมากอกมากอกมาห่มเสื้อแดงเสื้อผ้าก็บ่มีผ้าแดงๆห่ม เล่นมากอกมากอกมา โอ้ยมาอยู่ยังไงเนี่ยไปไปแม่น้ำพ่อเพิ่นว่า
อืม
มาก็เต้นเขามือวับหลด
อืมเขามือพ่อ
แม่นปรากฏว่าทอกับไฟนี่ล่ะ
อืม
เต้นน้อยๆเต้นเขามาไปเมียน้ำพ่อว่าซั่น
อืม
ก็แสดงว่ามันลำบากอยู่ตกอยู่จะไดบ่
อืม
ก็ตีใส่
อายุเพิ่นเท่าใดล่ะพ่อ
หนึ่งเก้ากับ ห้าเก้า
หนึ่งเก้ากับห้าเก้านะครับ
หนึ่งเก้ากับห้าเก้า
ก็ตีว่ามันเป็นเก้านั่นล่ะ
อืม อายุหลายแล้วบ่พ่อ
มันเกิดพศยี่สิบเอ็ด มันก็สิ สิบ่หลายปีแล้วบ่
สามสิบเก้าสามสิบเก้าเข้า
อืม
หืมบ่แม่น
สี่สิบ
หนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดหรือว่าหนึ่งสองบ่
แม่น หนึ่งลบหก
จ้ะ
มันก็สิเหลือห้า
จ้ะ
สองลบหกเหลือสี่
อืม
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
อืมอายุสี่สิบห้าปีนะพ่อเนาะ
เนี่ยคำนี้ยังเป็นคน บ่ยังเอาละ
ครับผม อืมก็คือฝันว่าได้ไปตามลูกใช่ไหมพ่อ
แม่น
พ่อก็ตีเป็นหนึ่งเก้า กับอะไรนะครับพ่อตัว
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เรียกฝัน
เลขฝันนะครับ
แต่คำนวณแม่นกว่า
คำนวณได้ตัวไหนพ่อ
คำนวณแม่น
หนึ่งสี่เจ็ดจังหวะ
หนึ่งสี่เจ็ด คำนวณแม่นกว่า
แม่น ขันบ่ออกมันเข้ามันก็สิเข้า
โอ้ ครับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเป็นเลขคำนวณ
คำนวณบ่ได้เรียกเป่าเด้ได้เลขคิดบ่เป่ามันออกเป่ามันเลยบ่เข้า
อ่า อืม
หนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งเก้าห้าเก้าเป็นหนึ่งหกได้บ่บ่ค่ะ
เออหนึ่งหกอะมันออกได้เบิดละแต่มันได้อย่างสั้น
ครับ
ห้าเก้า หนึ่งเก้า
อืม เป็นเลขวันนี้มีทั้งเลขความฝันแล้วก็เลขคำนวณนะพ่อเนาะไม่เคยได้เลขคำนวณสักทีอันนี้เป็นครั้งแรกนะพ่อ
แม่น ได้อยู่แต่บ่ลง YouTube จักเที่ย
โอ้ถูกถูกบ่อยป่ะพ่อตัวเลขคำนวณเราเนี่ยครับ
เออถืออยู่ถือบ่อยครับมันเข้ามันเข้าเวียนกันยาวยาวยาว
อืม โอ้
สี่ห้างวดหกงวดแต่คันออกไปอาลาดนี่แหละ
ปิ่นเข้าไว้นำเนาะค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งหกห้าเก้าห้าหกเนาะ
คือถ้าเกิดเข้าติดกันนี่คือเข้ายาวเลยใช่ไหมพ่อ
ยาวเลย
แต่ถ้าหลุดคือหลุดยาวเลย
คือสี่ห้างวดแหละยังหน่อย
โอ้
มันถือขันเขามันสามตัวเลยเด้
อ่า
อืม
เป็นสูตรคำนวณ
แม่น
ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะพ่อเนาะ
บ่ แม่น
มันแม่นปูเลยพ่อเราเลยบอก
โอ้ ครับหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดคาดว่าเขา
คาดว่าเข้าโอ้แสดงว่าพ่อมั่นใจครับเลยครับ
บ่ต้องขึ้นต้องลงบ่ค่ะ
ย่านแต่ ย่านแต่มันคือวังหันนะ
อืม
วังหันไปออกเลขบนเลขล่างมีเลขสองตัว
ครับ
สี่สี่หกสี่สี่ล่างเจ้ามือสบายแล้วนะ
<laughs>
มันออกตัวเก่าเนาะเจ้ามือก็สำบายเลย
กินอย่างเดียว แม่น
ครับผม
เอามีข่าวมีรถหลายเนาะค่ะแต่เก่าพ่อหมอก็ดีกับเป๊ะๆหลายงวดจนว่าได้จักแสนก็ได้หลายๆสามตัวหัน
เออ ก็สองสามแสนก็ได้อยู่ค่อยได้
โอ
อืม้ นอกจากความฝันนี่เนาะ
แม่น
คือ
ย่ามคิวกับคิวคือว่า
คือ สูตรคำนวณของคุณพ่อนี่คือส่วนมากจะสองตัวหรือสามตัวครับพ่อครับ
เอ่อคำนวณมันได้สามตัวเลยเด้อ
สามตัวเลยเหรอครับพ่อ
แม่น
ไม่โต๊ดก็ตรงใช่ไหมครับ
ตรงไปเลยคันบ่เข้าคือบ่เข้า
ตรงไปเลยเหรอครับ
คันซับคันคันมันออกอีหยังเขาเอิ้นว่าโตดจังซี่ก็ถือว่าบ่เข้า
โอ้ถ้าหนึ่งสี่เจ็ดก็คือหนึ่งสี่เจ็ดตรงๆเลย
แม่นบ่ได้กลับได้เฮ็ดหยัง
ครับอืมครับก็เป็นสูตรคำนวณอันนี้เป็นครั้งแรกครับเปิดเผยภายในช่องเป็นครั้งแรกนะครับ
เอออ่าวังหันราหูมันสิย้าย
ครับ
มันก็เลยบ่ใครมีโชคมันย้ายแล้วบัด
อืม ย้ายแล้วรอบนี้มีโชคเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นย้ายวันที่สิบเจ็ดผ่านมา
ครับก็เป็นทั้งเลขความฝันแล้วก็เลขคำนวณชุดคำนวณนี่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะครับ
เด่นละหนึ่งสี่เจ็ดละ
อืมเด่นหนึ่งสี่เจ็ด
เด่นเลยเหรอครับพ่อ
เด่นเลย
อืม
อืม
เด่นหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ
เออคันมันเข้างวดรุ่น
อืม
เสียวเลขสูตรไม่เบิ่งดอก
ครับตัวเดียวเนี่ยเหรอพ่อ
แม่น
อืม
บนนี้บนลงล่าง
ครับ
อ๋อครับ
เป็นสูตรคำนวณเนาะ
แม่น
ถือว่า ครั้งแรกเนาะที่เราได้ถ่ายทำนะครับผม สูตรคำนวณ ของคุณพ่อหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ โอ้โห
โอ้ครับ
ต้องเอาตรงๆใช่ไหมพ่อ
คือ คือไม่ต้องโต๊ดไม่ต้องกลับละ
เอาตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
แม่น แม่น
อืมถ้าโต๊ดนี่ถือว่าไม่เข้าเลยละพ่อ
บ่
โอ้
เรียกมันสับ
ครับ
คันออกคือออกไปคันเข้าคือเข้าตรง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 
ถ้าหลุดคือหลุดไปเลย
แม่น
หนึ่งสี่เจ็ดนะครับหางเดียวเม็ดเดียวนะครับ เอฟ ซี ครับ แนวทางของพ่อหมอดูตาทิพย์นะครับผม ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อครับผมครับขอบคุณครับพ่อคัรับ
ขอบคุณคร บ
จ้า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 โชคดีโชคดี
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมของพ่อหมอดูตาทิพย์นะครับผมหนึ่งสี่เจ็ดคือเลขคำนวณนะครับส่วนมากจะเข้าสามตัวนะครับเนาะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับเลขคำนวณส่วนมากจะ มาขอแต่เลขความฝันเนาะแล้วก็เลขดวงนะครับวันนี้พิเศษหน่อยก็คือมีเลขคำนวณด้วยนะครับกับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ